ว่าประกาศว่าพายุเข้ามามันผ่านอุดรไปบ้าง ผ่านอุดรมันจะไปลงที่ไหนก็ไม่ทราบแล้ว น้ำมันท่วมวัดป่าเป็นตาดเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ฝนตก มาท่วมหรอก น้ำที่ท่วมวัดป่าเป็นตาดมันจากลำห้วยมันดันเข้ามา จากการวางท่อระบายน้ำของเรา วางท่อระบายน้ำครั้งแรกกับวาง ท่อหนึ่งครับมันลงไปนี่ลงไปหัวสะพานเนี่ย ตอนนี้ไอ้ปากท่อมันต่ำกว่าลำห้วย มันต่ำกว่าระดับน้ำในลำห้วย น้ำในลำห้วยพอเวลามันสูงกว่าปากท่อเราก็ดันเข้ามาในวัดเนี่ย เห็นไหมพอเวลาน้ำลงห้วยเยอะเนี่ยน้ำมันผุดขึ้นมาจากร่องน้ำอ่ะ ผุดขึ้นมาปั๊บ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 เลยน้ำก็ท่วมวัดท่วมลานรอบไอ้จิตทานเนี่ย ท่วมเต็มไปหมด ตอนนี้เราไปปิด ไอ้ปากท่ออันนี้ พอเราปิดปากท่ออันนี้มันก็ปากท่อนี้ก็ดันเข้ามาไม่ได้ ตอนนี้ไอ้น้ำที่ระบายออกไปทางบ้านแม่ชีทางนู้นน่ะทางไอ้มุมวัดน่ะนะ ทางไอ้ประตูน้ำน่ะ มันปากท่อก็ไปวางลงไปอยู่ใต้อุโมงค์ซะอีกเนี่ย พอน้ำมันล้นประตูน้ำมันก็เข้าอุโมงค์ฝัดเข้ามาในวัดอีกเข้ามาก็ท่วมในสวน ในฝ่ายโรงครัวเนี่ยนะในฝ่ายแม่ชีอยู่เนี่ยนะ น้ำก็ท่วมไหลล้นที่นั่นมันฝัดเข้ามาในวัด มันไม่ใช่น้ำในวัดระบายออกไป น้ำลำห้วย มันสูงกว่าปากท่อมันก็ดันเข้ามาในวัดเนี่ยน้ำในวัดมันไม่สามารถออกไปได้ เมื่อช่วงฤดูแล้งก็บอกให้ครูหมึกให้ผู้พันไปดูไอ้ไปท่อนั่นน่ะหาช่างมาขุด มาวางท่อใหม่วางท่อให้ลงไปปลายประตู ออกนอกอุโมงค์น่ะปลายประตูน้ำเนี่ยนะ ปรากฏว่าน้ำครั้งก่อนครั้งที่แล้วที่มันท่วมเข้ามาเนี่ย เอ้ามันท่วมมาได้ไงไปดูอะตายมันยังไม่ได้ทำเนี่ยว่า บอกให้ทำแล้วมันก็ยังไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเมื่อน้ำมันก็ดันขึ้นมาเลย ผลที่สุดเนี่ยจะทำได้ก็ต้องปล่อยให้น้ำลำห้วยมันแห้งลงไปซะก่อน ต้องคงจะ บดฝนซะก่อนมั่ง จึงจะไป ขุดล่องขุดถนนออกไป ออกนอกกำแพงไปปลายประตูน้ำเนี่ยนะนอกประตูน้ำนู่น ให้มันไหลออกไปนู่น มันไม่ใช่น้ำในลำห้วยดันเข้ามา เพราะฉะนั้นน้ำที่ท่วมในวัดป่าบ้านตาดเรา มันไม่ใช่น้ำฝนตกมาจนท่วมมันน้ำลำห้วยนี่แหละฟัดเข้ามาท่วมในวัด จนโอ้ยรอบกิจทานของหลวงตาเนี่ยรอบไปเลยน้ำใส่เอาจนครึ่งหน้าแข้งนู่นนะ จนจะเต็มหัวเข่า อันนี้มันวางปลายท่อไว้ผิด มันวางปลายท่อมันต่ำกว่าระดับน้ำลำห้วย พอน้ำระดับน้ำลำห้วยมันสูงกว่าท่อมันก็ฝัดเข้ามาในวัดมันก็ดันเข้ามาในวัด อันนี้มันก็ต้องดูแก้ไขกันไป น้ำแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันมาเนี่ยท่วมอยู่ตลอดมันยังไงกันเนี่ย คิดทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำอะไรต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องคิดให้รอบคอบ มองหน้ามองหลังมองได้มองเสีย ด้านธรรมะก็เช่นกันมันต้องคิดหลายด้านมองหลายด้านว่าด้านไหนมันจะเสียด้านไหนมันจะดี การปฏิบัติธรรมของเราถ้ามันดีมันก็ต้องมีเหตุเป็นที่มาถ้ามันไม่ดีมันก็ต้องมีเหตุเป็นที่มาเหมือนทางโลกก็เช่นกันเนี่ยถ้าสิ่งใดมันไม่ดีมันก็ต้องมีเหตุเป็นที่มาสิ่งใดดีมันก็ต้องมีเหตุเป็นที่มาเพราะฉะนั้นค้นหาคิดหาเหตุอันนั้นแหละ เหตุอันนั้นใน ที่อริยสัจสี่ท่านก็เรียกว่าสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ขึ้นมา พระพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาก็ประกาศอริยสัจสี่เนี่ยอริยสัจสี่มีอะไรก็มีทุกข์ มีทุกข์ทุกคนไม่มีใครปรารถนาทุกข์หรอก ทุกข์ก็คือปัญหาต่างๆไม่ว่าปัญหา ทางโลกไม่ว่าปัญหาในชีวิตของเราปัญหาในครอบครัวปัญหาอะไรต่ออะไรรวมแล้วก็คือทุกข์นั่นแหละ เป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนาไม่ต้องการ แต่ทุกข์ถ้าเรากลัวมันนะถ้าเราหนีมันนะถ้าเรากลัวปัญหาเราหนีปัญหามันทำให้ปัญหามันหมดไปมันได้ไหมล่ะมันไม่ได้มันอาจจะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นทุกข์ก็มากขึ้นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นปัญหานี่ปัญหาหรือทุกข์นี่ ในอริยสัจสี่นี่ ท่านไม่ได้สอนให้เรากลัวแต่ท่านบอกว่าทุกข์พึงกำหนดรู้ ให้เราเข้าไปพิจารณาค้นหาตัวทุกข์อะไรมันเป็นตัวทุกข์ทุกข์มันมีลักษณะอย่างไรปัญหาอะไรคือตัวปัญหาปัญหา มีลักษณะอย่างไรค้นหาเข้าไปศึกษาเข้าไปคุยเขี่ยเข้าไปพอเราคุยเขี่ยเข้าไปคุยเขี่ยเข้าไปเราก็เจอต้นเหตุที่เป็นที่มาของมันนั่นแหละ ต้นเหตุเป็นที่มาของปัญหาหรือต้นเหตุที่มาของทุกข์มันก็นั่นแหละท่านเรียกว่าสมุทัยสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์สมุทัยนั้นพึงละ พึงละให้มันหมดไปชำระมันทำลายมันให้มันหมดไปตอนนี้เราจะชำระมันได้ยังไงท่านเราชำระมันได้ด้วยมรรคด้วยข้อปฏิบัติ ข้อปฏิบัติด้วยอะไรด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ศีลเบื้องต้นศีลเบื้องต้นก็เกิดขึ้นมาจากการพวกเราของ เกิดขึ้นมาจากการอยู่ร่วมกันของพวกเราเนี่ยแหละเพราะเราอยู่คนเดียวไม่ได้ในโลกนี้ถ้าคนเรามันเกิดมาคนเดียวแล้วอยู่คนเดียวตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่ต้องมีศีลหรอกใช่ไหมแต่นี่เราอยู่คนเดียวไม่ได้ เราอยู่เป็นหมู่เป็นคณะนับตั้งแต่หมู่คณะในเล็กๆในครอบครัวเป็นต้นไปจนถึงทั้งถึงหมู่คณะในวงงานในวงสังคม รวมความแล้วก็คือการอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันแต่การอยู่ร่วมกันในอัตภาพของความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราท่านทั้งหลายนั่นนะถ้าเราไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีความอดกลั้นต่อกิเลสไอ้กิเลสในหัวใจของพวกเราเนี่ยแหละมันจะเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันถ้ามันเอาไอ้กิเลสเอากายวาจาของเราไปเครื่องมือของมันได้ มันก็ใช้ไปในทางเบียดเบียนนั่นแหละมันใช้ไม่ได้ในทางสร้างทุกข์นั่นแหละใช่ไหม เช่นว่ากิเลสความโกรธมันจะใช้กายวาจาของเราไปทางไหน มันไม่ไปทางไหนเราไปทางด่าทางฆ่าทางตีทั้งนั้นแหละมันก็เกิดการปีนเกลียวเกิดการก่อเวรก่อกรรมกันการอยู่ร่วมกันของพวกเราก็มีความสงบสุขเมื่อไม่มีความสงบสุขแล้วเราจะไปหาความเจริญก้าวหน้าไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมมันหาไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปูพื้นฐานการอยู่ร่วมกันให้มีความร่มเย็นให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันซะก่อน เพื่อการอยู่ร่วมกันของพวกเราจะไม่มี ปริโภคความกังวลในการอยู่ร่วมไม่มีความระแวงต่อกันการอยู่ร่วมกันของพวกเราก็มีความสบายมีความอบอุ่นในระดับหนึ่งจากนั้นมาเอาไอ้ ตัวสมุทัยทั้งหลายนั่นนะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจนั่นแหละ แต่บอกมีอะไรกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานั่นแหละมันอยู่ล้วนแต่อยู่ที่ใจ ทั้งนั้นแหละ กามตัณหาความดิ้นรนทะเยอทะยานอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสคือกามคุณนั่นแหละ ดิ้นรนทะเยอทะยานอยากในกามคุณ ทั้งห้าเนี่ยจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัสเนี่ย ภวตัณหาความไม่อยาก เป็นนั่นไม่อยากเป็นในนี่ ความอยากวิภวตัณ ภวตัณหาความอยากเป็นนู่นเป็นนี่ในสิ่งที่ตนไม่เป็นไม่ได้ไม่มีนั่นแหละวิภวตัณหาความไม่อยากเป็นไม่อยากได้ในสิ่งที่ตนเป็นตนมีตนได้นั่นแหละมันก็ได้ดิ้นรนไอ้ตัณหาสามนี่แหละ มันเลยผลักเราจูงเราเข้าไปในกองทุกข์ ตอนนี้เรามา ชำระมันแก้ไขมัน ด้วยมรรคมีองค์มรรคนี่แหละหรือด้วย ศีลสมาธิปัญญานี่แหละมาเราก็มาชำระมัน สิ่งที่มาครอบงำจิตใจของเรา ได้ก็เพราะใจของเราไม่มีความตั้งมั่นเราก็ต้องสร้างจิตใจมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเหมือนภูผาศิลาแท่งทึบนั่นแหละลมมาจากสี่ทิศแปดทางมากระทบภูผาศิลาแท่งทึบแล้วมันไม่สามารถทำให้ภูเขาหินนี้ เอ็นเอียงหรือหวั่นไหวได้มีแต่ลมที่มาจากสี่ทิศแปดทางกระจุยกระจายไปนั่นแหละใช่ไหมนี่ก็เช่นกันนี่แหละจิตใจที่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเป็นสมาธิแล้วมันไม่มีอะไรมาครอบงำจิตใจของเราได้ ตอนนี้จิตใจจะมีความแต่ตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเป็นสมาธิก็เพราะใจนั้นมีความสงบเพราะฉะนั้นการอบรมใจของเราให้มีความสงบนี้จึงเป็นความสำคัญในเบื้องต้นเมื่อจิตใจมีความสงบแล้วเอาปัญญาเนี่ยแหละปัญญาเข้าไปคุยเขี่ยพิจารณาแยกแยะคลี่คลายให้มันปรากฏความจริงมาเห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันถ้าเห็นตามสภาพความเป็นจริงมันไอ้โมหะความลุ่มหลงที่ก่อให้เกิดมาเป็น ตัณหาทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย มันก็หลุดออกไปพังออกไปเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นนี่แหละ พอตัวสมุทัยพังออกไปนิโรธความดับทุกข์มันก็เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันล้วนแต่อยู่รวมอยู่ในภายในจิตในใจของเราเท่านั้นแหละอะไรต่ออะไรก็จะรวมอยู่ที่ใจดวงนี้ถ้าใจดวงนี้ไม่มีปัญหาแล้วชำระใจดวงนี้ให้บริสุทธิ์แล้วอยู่ที่ไหนก็อยู่เถอะไม่มีอะไรมาปีนเกลียวกันหรอก มีแต่ความจริงล้วนๆเราก็จริงเขาก็จริง สิ่งนั้นก็จริงสิ่งนี้ก็จริงเมื่อมีแต่ความจริงล้วนๆมันมีอะไรมาปีนเกลียวกันเมื่อมันไม่มีอะไรมาปีนเกลียวกันแล้วมันจะมีอะไรทุกข์ล่ะมันก็มีแต่ความเป็นเช่นนั้นเองอะไรพอเกิดมันก็เกิดพอดับมันก็ดับ เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยนะ ล้วนแต่ เข้ามาหาใจของเราเราจะสร้างภายนอกทำอะไรต่ออะไรเป็นอันเป็นคุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลายมันก็ล้วนแต่รวมลงมาที่ใจดวงนี้ทั้งนั้นแหละเหมือนที่ท่านว่าบอกว่าแม่น้ำ มันจะมีกี่สายกี่สายก็ตามมันล้วนล้วนแต่รวมไปอยู่ที่ปลายทางอยู่ที่ทะเลมหาสมุทรทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหมเส้นทางแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะในทางโลกหรือทางธรรมเนี่ยอันเป็นคุณงามความดีแล้วมันรวมเข้ามาสู่ใจของเราเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นพวกเราให้พากันที่มีความตั้งมั่นดักได้มั่นคงที่จะประพฤติปฏิบัติในการชำระจิตใจของเราด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาแล้วใจของเราเองก็จะมีความสุขได้อย่างแท้จริงชีวิตของเราก็จะต้องประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ